ไหแห่งนี้นี่แม่นแม่นไหเหล่าเนาะของขุนเจืองเนาะ แล้วก็ อ่าเพิ่นเป็นนั่น อ่า เจ้าเมืองเมืองนี้เนาะที่ปกที่เคยปกครองเมืองนี้ก่อน เวลาไปรบชนะไปหยังแหละสิพาลูกลูกน้องหรือว่าพาทหารนี่มาฉลองกันอยู่นี้เนาะอันนี้แม่นเตาเตาเผาเนาะ หลังจากเพิ่นปั้น ปั้นไหแล้วเนาะปั้นไหแล้วเพิ่นจะมาเผาอยู่นี้เนาะเผาให้มันเป็นหูเป็นหาง อ่า แม่นโอ้ใหญ่เลยพี่น้อง เออเดี๋ยวจะเป็นปองคนไผ่โอ้คน
โอ้เสียงขวางนี่เอ๋ยก่อนนี้บ่เคยเห็นเจ้างามหยาดย้อย เดี๋ยวนี้ธรรมศาสตร์จอมดอย เดี๋ยวนี้ธรรมศาสตร์จอมดอยเศร้าคำยังคอยผู้จ้องความงามตะการ ให้หินมิ่งควันเสียงขวางสายลมไหลลวงข้าสุดห่วงเนื้อควัน ผู้เพียงเป็นลอนไกลกัน ผู้เพียงเป็นลอนไกลกันใจข้าสุขสันต์กับความงามเสียงขวาง
ตอนนี้เขาก็มาฮอด ทุ่งไหหีนแล้วพี่น้อง มาสิพาเลาะทั่วเบิ่งบรรยากาศ ไหหีนหรือว่า บริเวณอ้อมหอมเนาะสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันเลยเนาะ ลงไปเบิ่งทั้งลุ่มพี่น้องจะจะมีจำนวนหลายนี่ ทุ่งนี้มีประมาณประมาณสองร้อยแม่นบ่เขาจะว่าประมาณสองร้อยกว่าหน่วยเนาะ ทุ่งไหหินอันแห่งที่หนึ่งตัวนี้ ในในในแขวงเชียงขวางอันนี้มีสามแห่งแม่นบ่ มีสามแห่งแห่งที่สองนี่แม่นประมาณ อ่าก็จะไกลกว่านี้แน่เนาะตัวนี้มันเป็นเขตไกลตัวเมืองนี่
ส่วนหลายคนมา
เออส่วนหลายคนที่มาเที่ยวเมืองเชียงขวาง อาจจะมาตัวนี้อาจจะสะดวกกว่าว่าซั่นเนาะทางอื่นก็จะไกลออกไป ทุ่งไหหีนพี่น้อง บรรยากาศดี มื้อนี้ทุ่งหญ้า เจ้ารักษาดีสะอาดสะอ้านว่าซะ แทบจะบ่มีเศษ อ่าขี้เหงื่อถุงยางเนาะถือว่าเป็น เป็นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ อ่าแหล่งท่องเที่ยวเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นป้ายเนาะป้ายข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของไหหีนนี่
โอ้เห็นกระดูกคนใหญ่กันอยู่นี่ทุกคนเลย
อ่า แม่น มีมีของกระดูกคนมันก็มีหลายหลายตำนานหลายเรื่องที่เล่ามาเนาะ บริเวณนี้ก็เป็นธงทั้งลมเนาะ ธงทั้งลม
คนมีถ้ำนะ
เออมีถ้ำอีกเนาะเนาะบริเวณภาคคุณจะมีถ้ำพี่น้องจะน้อยหันจะเข้าไปเบิ่งเขาจะเลาะบริเวณเดินหญ้าก่อน เป็นไหน้อยไหใหญ่ปะปนกันไปเนาะ อ่า
มีมีทั้งไหน้อยไหใหญ่พี่น้องเอ้ย
<laughs> หลาย หลายตำนานหลายผู้เฒ่าผู้แก่ก็เล่าแตกต่างกันไปเนาะ
นี่นี่มาเบิ่งที่โผล่นี่มันสิเป็นอันนี้
เออสำหรับ เออสำหรับอันไหนี่ก็ได้ บางคนก็ว่าเนาะตำนานบางตำนานบางอันเอกสารที่บันทึกไว้ก็ว่า ไหแห่งนี้นี่แม่นแม่นไหเหล้าเนาะของขุนเจืองเนาะ แล้วก็ อ่าเพิ่นเป็นนั่น อ่า
เจ้ามือนะ
เจ้าเมืองเมืองนี้เนาะที่ปกที่เคยปกครองเมืองนี้ก่อน เวลาไปรบชนะไปหยังแหละสิพาลูกลูกน้องหรือว่าพาทหารนี่มาฉลองกันอยู่นี้เนาะ มาฉลองกันนะให้เหล้าตัวนี้ หมองเก็บเก็บเหล้าเก็บอัน
อืมให้เรานะ
อ่าเครื่องดื่มของเพิ่นมันซะ แต่ว่าก็ยังมียังมีผู้เฒ่าผู้แก่บางคนเนาะที่ว่า ไหแห่งนี้นี่เป็นบ่อน เก็บกระดูกแม่นบ่ตัวนั้น
อืม
เป็นบ่อนเก็บกระดูกของคน คนสมัยก่อนเนาะ เป็นปราสาทของคนสมัยก่อนแต่ว่าก็ ก็บ่มีไผพิสูจน์ได้ว่ามันแม่นอันใดกันแท้เนาะ
แม่น
มันเป็นมันเป็นตำนานเรื่องเล่ามาแนวนี้
แต่จริงแท้ๆก็คืออันนี้น่ะมัน
เออ อันนี้มัน
คือมันคือกันกับไหพี่น้อง
เออมันคือกันกับไห
เป็นมงงนมาหิน
อ่า
เลยก็มันเป็นหูนะเห็นว่าใกล้ๆมันจะเป็นหูหูน้อยนะ
เป็นหู้ลักษณะคือไง อืมอันนี้
ส่วนตัวแบบนี้ก็มันมันแตกเนาะ
อืม อันนี้มันบ่แม่น มันจะน่าจะเป็นคำมนุษย์สร้างขึ้นเนาะมันบ่แม่นธรรมศาสตร์ตัวนี้มันจะเป็นมนุษย์คนแต่เก่านะ
ตามการสันนิษฐานแบบชาวบ้านนะพี่น้อง
เออ สาการนี่แหละ
<laughs> ตามการสันนิษฐานแบบชาวบ้านนี่แค่แม่นบางทีนี่มันสิบ่น่าจะเป็นหูแบบมันแบบนี้เบิดน่ะนะ
เออ มันสิบ่ลักษณะคือกันเบิดเนาะ
เอออันนี้มันลักษณะมันมันก้อนใหญ่ๆอยู่มีก้อนน้อยก้อนใหญ่แต่ว่ามันมีหูนะมันจะคือไหบ่
อ่า มีหู มีหุ่มห่างคือกันเบิดเนาะ คล้ายๆคือกันว่า
แม่น
ตามการที่สันนิษฐานแบบของซุมเฮานี่คือว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมนุษย์สมัยก่อนเนาะ
แม่นบ่แม่นธรรมชาติ
อ่ามีแต่พุ่นแหละ สองสามพันปีก่อนพุ่นแหละเนาะ
ก่อนคือว่า เมื่อก่อนตั้งอยู่ที่ประตูอยู่คือที่มันคือเราไหเหล่าคือว่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อ่า อ่า ให้เรานี่ก็มีความเป็นไปได้เนาะแต่ว่าพังกระดูกนี่ก็ก็มีความเป็นไปได้คือกันเนาะมันก็
บ่ไหเหล่า สมัยคน
ก็บ่มีไผฮู้
สูงๆพุ่นแหละ
แน่สมัยคนเอิกสามศอกว่าง่ายๆก็ได้ไปเลาะเลาะลึก
ถ้าแม่น ถ้าแม่นไหเหล่าก็สิแม่นไหเหล่าคนที่แบบแบบรุ่นอยู่ในวัดภูพุ่นหน้าแบบนั้นแหละคนที่ใหญ่ๆแฮง
อ่า อืมเพิ่นนะ
ซำนี้ถือเป็นไหเหล่าของพระเจ้าได้
แม่น
เพราะว่าแบบวัดภูคือพี่น้องก็อาจจะเห็นเนาะในเน็ตมันชูงแฮงเนี่ยคนที่ใหญ่แฮงก็สิแม่นไหเหล่าคนประเภทนั้นพุ่นแหละ
คนคนแต่เก่าอะซะ
ยุคนั้นพุ่นแหละว่าซั่นจ้ะ
อืม
ตามสันนิษฐานของชาวบ้านพี่น้องแบบบ้านๆ
<laughs> ของพวกเฮาเอง <laughs> แต่ว่าก็ก็
เดี๋ยวบ่มีใครพิสูจน์ได้
เออบ่ทันได้มีไผพิสูจน์ยั่งยืนได้ได้
ตามความเชื่อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า บ่ทันมีไผอันยั่งยืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันเป็นอิหยังกันแท้นะนี่เป็นการสันนิษฐานของอัน อ่านักบูฮานคดีเนาะ หรือว่าของผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่ามาเนาะเฮาก็ได้ฟังมาแบบนั้นเนาะ
ตามความแบบความคิดของข่อยก็เป็นตาน่าเงึดอยู่พี่น้องเอ้ย มึงหินได้เนาะมึงนี่กว่า หมากก้อนมันคลุโคลบักใหญ่บักใหญ่เป็นหูเพิ่นกูหน่อย
อืม ถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่ที่น่าท่องเที่ยวเนาะเป็นตั้งประวัติศาสตร์ว่าซั่นซะ
ทางประวัติศาสตร์แน่วัฒนธรรมนำเนาะคือคือ
วัฒนธรรมนำ
ให้สองอัน
นี่ก็ได้ยกระดับขึ้นเป็นอัน สถานที่ท่องเที่ยวระดับมรดกโลกแล้วเนาะเป็นเป็นเป็นมรดกโลกแล้ว
อืมเป็นมรดกโลก เป็น World Heritage
อ่า เราเบิ่งบริเวณ
เขาก็ประกาศในพอดีเนาะอยู่ทางเข้ามาเนาะ
อ้อมรอบโอ้ที่ อ่าพนักงานอยู่นี่เพิ่นก็รักษาดีพี่น้องแหล่งท่องเที่ยวตัดหญ้าอนามัยให้มัน
แปลนเป็นตะเบิงให้มันเห็น
เออให้มันให้มันเห็นไหหินมันซะ ให้มันเห็นเป็นธงที่งามเต็มไปด้วย ไหต่างๆอ่า
เนี่ยนะ หายน้อยหายใหญ่พี่น้องเลย
ไหกลางก็มี
หายกลางก็มีหายแตก
<laughs> ไหใหญ่ส่วนใหญ่จะแตกเนาะเบิ่ง
มีหายแตกแน่ให้
อ่า
เบี้ยวน้ำและ
อ่า
ธรรมชาติแล้วนั่น
ธรรมศาสตร์เนาะ โอ้เลาะเบิ่ง บริเวณต่างๆพี่น้องตัว แหล่งที่หนึ่งอาจจะมีหลายแน่เนาะสองร้อย สองร้อยกว่าหน่วยตามข้อมูลที่ได้ เบิ่งมาเนาะ นี่เป็นแหล่งที่ไกลตัวเมืองที่สุดและและเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวนิยมที่สุดเพราะว่ามันมันสะดวกเออมันเดินทางง่าย
ทาง ง่าย
แต่ว่าก็ยังมีอีกสองแห่ง
ไอ้นี่ก็บึ้งพี่น้องน้ำขังซ้ำปูนเฮ็ด
เออ
เนาะ
เออเป็นหินเนาะเบิ่งเฮาถ้าจากการสัมผัสเบิ่งนี่ว่าหิน
เป็นหินแน่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ
หินร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
เออแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดจังได๋มันคือสิปั้นเป็นหุ่มแนวนี้ได้
อันคนเฮานี่มันบ่ได้แล้ว
อ่าอาจจะเป็นสมัยก่อนบ่เพิ่นมีวิธีของเพิ่นนั่นแหละการผสมด้วย เฮ็ดแบบให้มันเป็นปูนคือสมัยนี้มันซะ
มาเป็นนอนพี่น้อง
อ่าสมัยหินอ่อน <laughs> ถ้าผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่ามาเนี่ยว่าตะกี้หินอ่อนนั่นบ่
เออแบบ
<laughs> เฮ็ดหูป
ตัวอย่างว่าแบบวัดภูนี่นะเนาะวัดภูนี่มันสิเป็นก้อนหินใหญ่ๆคิดว่าสมัยนั้นหินคือสิอ่อนเขาจะมาปั้น
เออ เออปั้นเป็นก้อนบล็อกอ่ะ
แล้วมัน เออมันก้อนหินบล็อกนะ
เออ
คือสิเป็นสมัยเดียวกัน
สมัยเดียวกันโอ้ สองสามพัน ปีเลยก็สิแม่นพุ่นแหละ
สันนิษฐานของข้อยเองนี่แหละ
<laughs> ข้อมูลก็
บ่มีหยังบ่มีหยังยั่งยืนดอก
การก็ตามการคาดเดาของข้อย
เออ สันนิษฐาน
เออบ่แม่นนั่น บ่
บ่เป็นนักโบราณคดีดอกนักอันไม่นักคดีนี่
เออ สันนิษฐานมาเห็นตัวจริงแล้วก็
ความคิดเนาะ
เออได้ได้คิดคิดไว้แนวนั้นนะ
แต่สิแม่นหรือบ่นะพี่น้อง
เออจักสิแม่นหรือบ่ตัวนี้ก็
สันนิษฐานเอาเอง
ก็ก็มีเรื่องเล่าหลายหลายหลายคนก็ว่าแนวนี้แหละเนาะ อ่าว่าสไตล์นี้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ว่าแนวนี้ นักโบราณคดีก็เว้าคล้ายๆกันนี่แหละก็บ่ต่างกับเฮาปานใดดอก
นี่เด้นี่
อ่า
ตัวนี้ก็ให้พี่น้องเลย
ไอ้เป็นหน่วยนี่มันตะกี้มันก็สิตั้งอยู่เนาะตอนนี้มันล่มแล้ว
ตั้งมันนุ่มเหมือนกันแบบนี้เลยเป็นห้องกระปุกกระป๋อง
อ่าเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ทุ่งกว้างเนาะแล้วเป็นภูภูเพียงว่าซะเนาะเป็นภูเพียง ตั้งอยู่ภูเพียงเนาะเป็นภูบทสูงแห้งว่าซะพี่น้องผู้สาวก็มาได้พี่น้อง สาวก็มาเบิ่งทุ่งไหหีนให้กัน ทางพุ่นก็ยังมีเนาะพี่น้องสุดเขตพุ่นก็ยังมีอันนี้ก็จะเป็นมีป้ายมีหยัง อ่าต่างๆข้อมูลประวัติความเป็นมาว่าง่ายๆก็ได้ โอ้คือว่าบรรยากาศเนาะ บรรยากาศดีพี่น้องมายามหนาวแห้งคัก เป็นอัน บ่อนท่องเที่ยวที่ ที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่ง เป็นครั้งแรกคือกันที่พวกเราได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับ
แม่นแม่น มันทั่วใกล้ทั่วตัวโน่นนี่ก็หากเคยได้เห็นไหหินพี่น้องก็ยังบ่มีข้อมูลหลาย
เออ
ผู้นำเที่ยวนี่ก็ได้เนาะเฮาก็มาเบิ่งนำกันนี่แหละพาพี่น้องเบิ่งเนาะพอดีแหละจึงได้บรรยากาศสดๆ
เออ เออ
ไปนำกันนะว่าแล้วก็พิจารณาไปนำกันแน่
เออ เจ้าเจ้า
คักๆแนะนำว่าคันมันหรือว่าพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี เนาะชาวไทยหรือว่าชาวลาวก็ตามที่ยังบ่เคยมาน่ะแนะนำว่าถ้ามาลาวแล้วหม่องนี้ก็เป็นหม่องหนึงที่แนะนำเนาะงามงาม
อืม เป็นหม่องที่
บรรยากาศดี อากาศดี
มา มาสัมผัสบรรยากาศเนาะมาศึกษาเรียนรู้ อ่าแหล่งท่องเที่ยวทางทางวัฒนธรรมทางประวัติศาสตร์ของ ของของชาวเชียงขวางเนาะของชาวลาวนี่แหละเว้ารวมก็ได้เนาะ เป็น อ่า แลนด์มาร์กอีกบ่อนหนึ่งของแขวงเชียงขวางเนาะ
แม่น โอ้มามาเชียงขวางบ่ได้มาให้ทุ่งไหหินนี่ก็ว่าซ้ำบ่ได้มาเชียงขวางพี่น้อง
ก็ ซ้ำบ่ได้มาฮอดเนาะ
เออ
โอ้ ทางภาคเหนือพี่น้องบรรยากาศทางภาคเหนือก็สิลักษณะแนวนี้แหละ แหล่งท่องเที่ยวหลาย
นี่อาจจะเป็น
อันนี้อันจะเป็นอิหยัง
อาจจะเป็นปลามัน
อ่าผาไห
ปลาปลาไหหิน
ผาอัดเหล่าเนาะ ผาอัดไหปากไห น้ำหนักนี่บ่แม่นน้อยๆพี่น้องแต่ละไหแต่ละหน่วยนี่หนาแฮง
วงงามตะการ ให้หินมิ่งควันเสียงขวางสายลมไหลลวงข้าสุดห่วงเนื้อขวัญ ผู้เพียงเป็นลอนไกลกัน ผู้เพียงเป็นลอนไกลกันใจข้าสุขสันต์กับความงามเสียงขวาง โอ้เสียงขวางนี่เอ๋ยก่อนนี้บอกเคยเห็นเจ้างามหยาดย้อยเดี๋ยวนี้ธรรมศาสตร์จอมดอยเดี๋ยวนี้ธรรมศาสตร์จอมดอยเศร้าคำนั่งคอยผู้จ้องวองงามตากา
เขาดังไฟเผา
อืม
อบมันน่ะนะ
คนคือสิใหญ่แฮงอะไร
หมายความว่าหินที่เราเห็นนี่บ่แม่นสิว่าเอาหินมาปั้นโลดเนาะ
เออ
บ่แม่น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 
แม่นมันก็ใส่สูตรผสมแบบ
คือกันกับเฮาเฮ็ดเป็นบล็อกไงนะ
เออใส่สูตร
อ่า
เฮาเฮ็
ผสมแบบ
แล้วมันหลายปีหลายเดือนมันแล้วมันเลยเป็น
ดเป็นจี้เป็นบล็อกไงนะ ตัวอย่างว่า
เออ
หินสดๆบัดนี้
เอาเอาเอาแบบผสมคือสมัยนี้ก็สิเอาทรายเอาปูนเอาหยังมาผสมกันแล้วก็มาปั้นเนาะ
ใช่
เขาไปรู้ไหมเขาไปเบิ่ง
บ่แม่นทำธรรมชาติ
อันนี้ก็แม่นทำอาจจะแม่นทำเพิ่น
เด้เพิ่นว่าเพิ่นได้เพิ่นเจาะเอาได้นี่แม่เพิ่น
เออนี่แม่นทำทำเจาะเอาเนาะ
เบิ่งรูปร่างน่ะเป็นคือธ
ทำเจาะเอา
ที่มันเจาะแต่แต่ว่าอัน ผานี่มันของธรรมชาติอยู่นี่แล้ว
อ่าผานี่ของธรรมชาติแต่ว่าตัวหูนี่แม่นแม่น แม่นเพิ่นเจาะเอาเพิ่น อ่าตามตามข้อมูลได้ว่าว่าอันนี้แม่นเตาเตาเผาเนาะ หลังจากเพิ่นปั้น ปั้นไหแล้วเนาะปั้นไหแล้วเพิ่นจะมาเผาอยู่นี้เนาะเผาให้มันเป็นหูเป็นหาง อ่า แม่นโอ้ใหญ่เลยพี่น้อง
มีปล่องควันไฟ
เออเดี๋ยวจะเป็นปองควันไฟโอ้คนนี่แสดงว่าใหญ่ คนใหญ่แห้งนี่แม่น ระดับแม่นเตาเผาของเพิ่นแล้วก็
บ่ได้กระซ้ำเตาถ่านแล้ว
อ่า
เนาะ
หลังจากปั้นแล้วก็เผาให้มันอาจจะแม่นให้มันเซ็ตตัวให้มันแข็งเนาะ แล้วก็ไปวางไว้ต่างๆ แล้วก็ผ่าน
ห้องคอยนี่แม่นถ้ำถึกปัดแล้วนี่
ถือเจาะพี่น้องบ่แม่นสิแม่นบ่แม่นทำธรรมชาติแต่ว่าถือสร้างขึ้นโดยมนุษย์ ตามการคาดคะเนของพวกเรา <laughs> ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ คนสมัยตะกี้ก็บ่ฮู้ว่าสิซ้ำใดเนาะ นี่ก็แม่น อ่าบรรยากาศอีกอีกแห่งหนึ่งเนาะตัวนี้ มีไหหน่วยใหญ่ๆหลายคนมาถ่ายรูปกันหลายๆพี่เนาะ เป็นไหหน่วยใหญ่ ใส่สุดหมงเขาจะมาถ่ายรูป อันนี้สันนิษฐานว่า เป็นอัน ไหของอัน เจ้าเมืองไหของพระราชาเนาะไหเราซุมนี้มันซะซุมพวกนี้ เป็นไหใหญ่กว่าซะของพวกเสนาอามาตย์ สาวหมุนไทยหัวพี่น้อง สนุกรู้สึกแนวใด บ่มีความรู้สึก
ให้ความรู้สึกดี
ให้ความรู้สึก บรรยากาศว่าอยากดีปานใดว่า เบิ่งพี่น้อง ไหนี่หน่วยใหญ่แห้ง อ่ะไป ไหแตกก็มีพี่น้อง
เก่า
อ่า สาวหมูเป็นตะแพงรีพี่น้อง ได้แค่มอง ตัวโหนยังบ่มีสิทธิ์เลยตัวโหน
นั่นแล้วจะมันจะมาให้ความรู้สึก
เอามีสิทธิ์แล้วเฮา ตรงไอ้หีนเฮาก็ได้เลาะทั่วแล้วเนาะ ทั่วทั่วในตัวเมืองก็ได้เลาะแล้ว ตัวโหนมีความรู้สึกแนวใดนี่ ที่ได้มาเที่ยวในมื้อนี้
โอ้บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยแบบ บ่มาบ่ได้เลยนะ
ห้ามพลาดแม่นบ่
ห้ามพลาดกันไก่เชียงขวางบ่มาท่องเที่ยว
ถ้ามันมีโอกาสเนาะพี่น้อง มีโอกาสได้ อ่ากายมาทางนี้นะ เป็นบอลท่องเที่ยวที่ที่บุคคลพลาดเนาะ มาแวะมาเยี่ยมยามมาส้มมาดื่มด่ำบรรยากาศ อ่า แหล่งท่องเที่ยว ระดับมาโลกเนาะ ถือว่าเป็นมรดกโลกแหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ยาวนานสองสามพันปี สำหรับอ่าคลิปนี้เนาะทริปนี้ของเราก็ จะได้อำลาพระจากเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า
เป็นวงใดนั่นก็ฝากติดตามพี่น้องเลย
อย่าลืมอย่าฝาด โอเค บ๊ายบาย